ยังไงสิยังไง เอ้ยมาเท่าไหร่ อุ๊ยวายเข้าอีกแล้วทุกคนอืมยังไงวายสามตัวอ่าไปยังไงต่ออือหือ
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องอาเนียอาเนียอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยน้องอาเนียเนี่ยจะมาเล่นเกม Star Bounty ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะมาวันนี้เรามีทุนมาเล่นที่ห้าร้อยบาทนะคะทุกคนไม้ bet ไม่ใช่ไม้แรก <laughs> bet ไม้แรกเนี่ยเราจะมาเริ่มที่ห้าบาทก่อนดีกว่าแล้วทุกคนเนาะเราเราเราแบบไม่เอา bet ใหญ่แล้วกันเอ้ยมา bet แรกก็เข้าเลยทุกคนหืมอันนี้เราเป็นยังไงเอ้ยทุกคนเสียดาย free spin จะเข้าก็ไม่เข้านะทุกคนเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นเอ้ยมาเราตั้ง auto กันไปแล้วนะดูซิว่า auto เราจะเป็นยังไงเอ้ยมาหนึ่งบาทแล้วทุกคนยังไงซิ เอ้ย free spin ก็ยังไม่เข้านะทุกคนเรารออยู่ free spin เนี่ย เอ้ยอันนี้ยังไงอืมได้แบบเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเอ้ยวายมาเอ้ยไม่ตัวหูยังไงซิยังไง เอ้ยมาเท่าไหร่ อุ๊ยวายเข้าอีกแล้วทุกคน ยังไงวายสามตัวอ่าไปยังไงต่ออือหือดูสิคะว่าได้เท่าไหร่ทุกคนอือหือ วิ่งขึ้นไปเลยค่ะทุกคนอ่ายังไงยังไงยังไงเท่าไหร่เท่าไหร่ทุกคนเท่าไหร่ทุกคนเอ้ยเจ็ดสิบแปด มา auto เราหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอเพิ่ม bet นิดนึงนะ มา bet สิบเมื่อกี้ห้าแล้วก็สิบต่อไปก็ bet สิบห้านะทุกคนนะ อืมวายวายสองตัวแต่ไม่ได้ เอ้ยยัง อืม scatter นิดเดียวทุกคนเอ้ยเข้า มามารอลุ้นกันนะคะว่า scatter เราจะได้เท่าไหร่ scatter หรือว่า free spin ก็คือตัวเดียวกันนั่นเองทุกคนโอ้ยได้มาแค่ห้าเองอ่ะทุกคนแต่ว่ามารอลุ้นกันว่า free spin ห้าครั้งเนี่ยเราจะได้ไปกันที่เท่าไหร่นะเอ้ยวายมาคูณสอง นิดเดียวทุกคนเอ้ยอย่าบอกนะ free spin ห้าไม้เหมือนให้มาหมุนเล่นเนี่ยทุกคนไม่ได้ ได้ไหมเอ้ยมามาอุ้ย ทุกคน มันไม่ได้อ่ะดูดิเหมือนมันจะได้แต่มันก็ไม่ได้เอ้ยมายังไง ได้มาแค่สองร้อยเองทุกคนดูตรงนี้ก็ได้อ่ะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะจะถึงหรือเปล่าถึงไหมถึงไหมถึงหรือเปล่าเอ้ยยังไงยังไงยังไงนั่นไง สองร้อยแปดสิบหกบาททุกคนดูดิ free spin ห้าครั้งเราได้เงินไปแค่นี้เอง ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคนมาเอา free spin มาหมุนเล่นเลยเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ เฮ้ย <laughs> ไม่อยากได้แล้ว free spin เนี่ย เอ้ย ยังไง auto เรายัง เรายังเหลืออีกสองไม้นะทุกคน อืม ยังไง เอ้ย free spin เข้าค่ะทุกคน อ่า ยังไง มาห้าไม้นะทุกคนมาช่วยลุ้นกันว่ารอบนี้ free spin เราจะได้ถึงห้าร้อยกันหรือเปล่าอะ เนี่ยตั้งเจ็ดครั้งเนี่ยมันต้องถึงห้าร้อยแหละ เมื่อกี้ได้มาสองสามร้อยเองนะเออคือแบบเหมือนเอามาให้หมุนเล่นอะทุกคน อ่าอันนี้ก็หมุนเล่นแน่นอนเลยทุกคนดูดิยังไม่เข้าสักไม้เลย อุ้ยทุกคน เงียบกริบเงียบกริบมากเลยตอนนี้เอ้ยยังไงยังไงโอ้โหวายมาวายมาสี่ห้าตัวโอ้โหมาเท่าไหร่ทุกคนเท่าไหร่หืมยังไงยังไงวิ่งขึ้นไปเลยหนึ่งร้อยไหมหนึ่งร้อยไปแล้วทุกคนหืมจะจบที่เท่าไหร่คะทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงจบที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่อืมสองร้อยสี่สิบนะคะทุกคนอ่า ทุกคน free spin เจ็ดไม้ไม่ถึงได้มาสองร้อยกว่าบาทโอ้โห นี่คือหมุนมือยังแบบไอ้นี่กว่าเลยนะ มา ไม้ใหญ่นิดนึงนะทุกคนเริ่มไม้ใหญ่นิดนึงนะคือเล่นแล้วแบบ มันเข้านะแต่ว่ามันมันเข้าน้อยนะเดี๋ยวเราลองเพิ่มแบบ bet ใหญ่เพิ่มไปอีกนิดนึงดูซิว่าเอ้ยถ้าลองเล่นแบบ bet ใหญ่ๆขึ้นมันจะเข้าไหมนะทุกคน เอ้ยไม่เป็นไรเราปรับ bet สู้ เราต้องปรับ bet สู้มันเอ้ย scatter ทุกคน scatter มาอีกแล้วหู ห้าครั้งมายังไงหกครั้งแล้วอือเจ็ดครั้งมามาเท่าไหร่จะได้ไปเท่าไหร่อ่า scatter เจ็ดครั้งมาดูซิว่ารอบนี้จะหมุนฟรีอีกกันหรือเปล่านะทุกคนนะมาเริ่มเลยเริ่มกันเลยนะทุกคน อืมยังไงอืมไม่ได้ทุกคน อ่ามา ต่อไปค่ะเหลืออีกสามไม้เองทุกคนเอ้ยยังไงแพ้รอบเมื่อกี้หรือเปล่ารอบเมื่อกี้ได้มาสองร้อยรอบนี้จะได้มาเท่าไหร่ทุกคน อืมคูณสองมา เอ้ยได้สามร้อยทุกคน ยังไงไม่เข้าทุกคน free spin เจ็ดครั้งได้มาสามร้อยนะคะ มาเดี๋ยวเราหมุน หมุนกันต่อเอ้ย scatter เข้าอีกแล้วหู scatter หรือก็คือ free spin นั่นเองทุกคนมันคือตัวเดียวกันเลยนะคือก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าบ่อยขนาดนี้นี่เราเข้ามาสี่ห้าครั้งแล้วนะทุกคนถ้าใครสนใจมาเล่นในช่วงเวลาเกมแตกกับน้องอาเนียนี่สามารถเล่นได้ที่น้องอาเนียขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคือเล่นเราจะเป็นช่วงเวลาที่ free spin เข้าบ่อยมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่ามันจะเข้าแล้วมันจะแตกเยอะแตกน้อยหรืออะไรแบบนี้ทุกคนแต่ว่ามันก็ถือว่าคุ้มนะ free spin แบบเออได้มาอย่างเงี้ยเหมือนมันก็แบบมันหมุนแล้วเราไม่ได้เสียตังค์เงี้ยแต่ว่าเราก็ได้เงินเพิ่มใช่ไหมล่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตามมาเล่นกับน้องอาเนียได้เลยนะคะ เอ้ยยังไง free spin ไม้สุดท้ายอื มได้มาเท่าไหร่สองร้อยสามสิบแปดนะทุกคน มา เดี๋ยวเราเพิ่ม bet สู้นะเพิ่ม bet สู้ เอ้ยมายังไงร้อยยี่สิบไปต่อไหมไม่ต่อ เอ้ยยังไงยังไงทุกคนหืมหมุนนานมากเลยเมื่อกี้เอ้ย มาพันสองโห ยังไงยังไง พันสองแน่นอนทุกคนมา วิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นเลยทุกคนหืม มามามายังไงเอ้ยหนึ่งพันแล้วทุกคนอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะทุกคนเลขสวยมากหนึ่งสองหนึ่งสองเอ้ย ยังอ่ะอุ้ยยังไงยังยัง อือมาเดี๋ยวน้องอันเนี้ยขอปรับ bet สู้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะว่าจะเข้าไหมทุกคน เอ้ยมาได้มาสองร้อยนะทุกคน ยังไงสิ เอ้ย วายเข้าอืมได้ไหม ได้หรือเปล่าไม่ได้ทุกคน วายเข้าแต่เราไม่ได้นะทุกคน เอ้ยยังไงสิ น้องอันเนี้ยนี่ไม่ค่อยถูกกับ bet หนึ่งร้อยนะทุกคนเล่นทีไรคือแบบกว่ากว่ามันจะเข้านี่คือแบบนานมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นก็คือ อย่าเสี่ยงนะอย่าเสี่ยงเล่น bet แพงๆตามน้องอาเนียเลยนะทุกคน มา scatter อืมได้รอบนี้น้องอาเนียก็จะพอแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราหมุนกันมาหลายรอบเราเสียเงินกันไปหลายร้อยแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็คือมา free spin ห้าไม้สุดท้ายแล้วทุกคนได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้นแหละนะทุกคนถือว่าวันนี้ก็ ก็ยังได้กำไรอยู่นะทุกคนจากทุนห้าร้อยอ่ะตอนนี้ก็แบบเออได้พันสามอุ้ยทุกคนอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เอ่ยมายังไงยังไงโอ้โหหนึ่งพันแล้วอุ้ยทุกคนหนึ่งพันแล้วโห ไปจบที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทนะคะอ่าอันนี้อ่ะยังไงอืม ไปถึงไหน เอ้ยยังยัง เอ้ย วายเข้าอีกไหมอืมเข้ามาอีกแล้วหู ยังไงต่อ เอ้ยรอลุ้นกันรอลุ้นกันอืมมา จะจบที่เท่าไหร่ free spin รอบนี้อ่าสองพันห้าแล้วทุกคนวันนี้นี่คือพอแล้วดีกว่าทุกคน คือหมุนอะกว่ามันจะเข้าคือมันนานเพราะฉะนั้นก็คือน้องอาเนียคิดว่าพอแล้วดีกว่าถ้าเกิดหมุนต่ออีกอะน้องอาเนียอาจจะเสียหมดเลยก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรพอแค่นี้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้น้องอาเนียด้วยนะเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.